สวัสดีครับ อัปเดตข่าวกีฬานะครับกับหลุยส์ดิเอนะครับสองแข้งหลักครับของยูเวนตุสนะอำลาแฟนบอลเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเปาโลดิบาล่านะครับแล้วก็จอร์โจ อิคิเลนี่นะครับในวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับในเกมเปิดบ้านนะครับเสมอ กับทางอินซีฟ้าขาวไปนะครับสองประตูต่อสองนะครับงานอาจจะก่อยไปนิดนึงนะครับเพราะว่ายูเวนตุสนะ ออกนำลาซิโอก่อนนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับลาซิโอก็มีลูกฮึดนะ กลับมาเสมอ สองสอง ได้นะครับสำหรับเรื่องข่าวส่วนตัวของเปาโลดิบาล่านะครับมีแนวโน้มย้ายไปร่วมทีมในทีมยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่แน่นอนนะครับว่าจะย้ายไปร่วมทีมกับทีมไหนนะครับแต่มีข้อแม้นะครับเจ้าตัวนะครับออกมาเปิดเผยนะครับมีข้อแม้ว่าทีมที่เจ้าตัวอยากไปร่วมทีมด้วยนะครับต้องได้ตั๋วนะครับไปเล่น ยู ซี แอล นะครับในฤดูกาลหน้านะครับผมอาจจะมีไม่กี่ทีมหรอกครับในทีมยักษ์ใหญ่ที่จะได้ไปเล่น ยู ซี แอล นะครับแต่แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็ก็คงไม่มีแมนยูนะครับผมส่วนการย้ายทีมนะครับของช่วงตลาดนักเตะของยูเวนตุสนะครับมีอีกหนึ่งข่าวนะครับก็คือบอร์ดบริหารของยูเวนตุสนะครับอยากได้นักเตะเก่าอย่างปอป็อกบานะครับมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้านะครับส่วนทางด้านปอป็อกบานะครับจะหมดสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ทางบอร์ดบริหารของยูเวนตุสนะครับ ได้ไปคุยเบื้องต้นกับทางเอเย่นของปอป็อกบาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าต้องการปอป็อกบานะครับกลับมาเสริมทัพในช่วงฤดูกาลหน้านะครับแบบไร้ค่าตัวนะครับส่วนทางด้านปอป็อกบานะครับมีทีมใหญ่นะครับมาทาบทามไว้ถึงสองทีมนะครับก็มีทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็เปแอสเชนะครับอยากได้ปอป็อกบานะครับไปเสริมทัพในช่วงฤดูกาลหน้านะครับผมส่วนข่าวสำคัญของทีมม้าลายยูเวนตุสครับก็ก็มีเรื่องหลักๆอยู่สองเรื่องนะครับก็คือเปาโลดิบาล่านะครับ ย้ายออกจากทีมนะครับซัมเมอร์นี้นะครับเรามาลุ้นนะครับเปาโลดิบาล่านะครับจะย้ายไปอยู่ทีมยักษ์ใหญ่ทีมไหนนะครับทีมที่จะไปเล่นนะครับต้องมีตั๋วที่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับผมส่วนอีกหนึ่งข่าวก็ปอป็อกบานะครับทางยูเวนตุสนะครับจะสามารถดึงตัวป็อกบากลับถิ่นเก่าได้หรือเปล่านะครับหรือว่าปอป็อกบาจะย้ายไปร่วมทีมกับเรอัลมาดริดหรือว่า เปแอสเชนะครับแล้วก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับปอป็อกบาหรือว่าเปาโลดิบาล่าผมก็จะมาสรุปสั้นๆให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับในช่องของหลุยส์ดิเอนะครับหรือว่าช่องของ Tiger Talk นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ